สวัสดีครับมื้อนี้มาเมืองสวนป่าไม้ยาง มาเมืองเห็ดครับมื้อนี้เห็ด ตรงนี้สิเป็นเห็ดเผิ้งเห็ดไข่ สิมีต้นยางนา ต้นละประมาณเกือบ20 เมตรนี่แหละครับ ความสูงความใหญ่ มาเมืองเห็ดไข่พอได้แบบสุบ ฝนตก เห็ดไข่ก็เริ่มมีแล้ว เพิ่นก็ได้เป็นกระตาแล้ว ความใหญ่ของไม้บก ต้นบกหน่วยโลนเต็มเลย อ้าว เห็ดปวกครับพี่น้อง โอ้ เห็ดปวกกับเห็ดไข่ใหญ่ ดวงดีแล้ว ว่าท่านได้บาน บ่มีมีด นิ้วนี่แหละครับ นี่ส่ำนี้ก็พอได้อยู่ครับ เห็ดไข่ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง ไปซุปอีหลี โอ้ดวงดี ย่างเข้ามาเจอเห็ดไข่ใหญ่เลย แต่ว่ามันเฒ่า แสดงว่าคนบ่ทันได้เข้าครับ เหลืองามยามดีแล้ว เห็ดออกแล้ว โอ้ หอม ถึงสิเฒ่าเนี่ยก็หอมครับ ถืกฝนเนี่ยคืนเดียวเปื่อย เห็ดไข่นี่ แต่ว่า เลี้ยงยุงนี่คักเลยเลี้ยงยุง ยุงหลาย ไม่ว่ามันเห็ดไข่ ได้มัน บักบก มาคนมาสับหาเห็ดปวกครับพี่น้อง มานแล้วมานแล้ว มันผมมาหมดกกัดรถ คนเหลียวบ่เห็น ไม้ยาง หลายเปี้ยแล้วเห็ดถืกฝน เห็ดถืกฝนมันเปีย ไม้ยางใหญ่ มีอยู่ต้นหนึ่งสองต้น จุ่มนี่ ต้นบักใหญ่ บักบก ห้อยนก จอบักบก ต้นยางน้อยนี่เต็มเลยครับ นี่จะเป็นถนน ถนนเนี่ย ไม่เป็นคูนดินแบบ มีไม้ยางไงต้นหนึ่ง อันนี้ก็ต้นอีกหนึ่ง ต้นแค้นโอ้ต้นแค้นกำลังงาม ต้นแค้นกับปลาเห็ดคือกันครับพี่น้อง ต้นแค้นกับต้นยางสองต้นนี่ใหญ่คู่กันเลย อันนี้ต้นใหญ่แทงแท้ ฝั่งนี้ อันนี้พ่อใหญ่เพิ่นขายปู ผมเป็นเด็กน้อยเมื่อกี้ว่าท่านได้รู้ว่ามีไม้ เอาไปเฮ็ดประโยชน์อิหยังใดเนี่ยโอ้ยใหญ่คักต้นเนี่ย ขายถูกๆครับ บ่กี่ร้อยบาทสมัยตะกี้ เพิ่นเขียนว่าจักปี ไม้ตะเคียน ไม้เคียน ต้นนี้ว่ามันน้อยๆเลย มันแยกเป็นสองต้นเลย เสียดายเสียดาย เด็กน้อยบ่ฮู้นำเพิ่น ปลาเห็ดไข่ โอ้ต้นยางไง ฝั่งนี้อีก3ต้น ว้าว สุดลูกหูลูกตา กอไผ่ ปลาเห็ดไข่ มีพอได้ปนจากดอกเนาะ เห็ดปวกตาบ บ่ได้เอากระตาบ่ได้เอาอิหยังมาเลยครับ ฝนตกความชื้นได้ละ เห็ดก็ออก ปวกหลายโพ่นปวกหลายๆเห็ดก็ออก ฮอยไก่แหน่ ฮอยคนแหน่ เคลียร์ เห็ดไข่มันสิออกอยู่ นำโพน มีโพนก็มีเห็ดไข่ ดอกเมื่อกี้ก็อยู่ได้อยู่นำโพนครับดอกเมื่อกี้ น้ำโพนนี่กัน ได้จักดอกงามๆ ต้นยางก็ประมาณ1คนโอบครับ ตรงดีขนาดอุ้ย เกิดมากก็เห็นเลยครับผม30 ปีแล้ว เนี่ย เป็นคนโอบเลยล่ะ ต้นหนึ่ง ว่าสิเอาไอ้ ซื้อตลับเมตรมาวัดรอบมึง เพราะว่าเป็นเปิดป่าเรื่อยได้แล้ว ว่าแต่ที่ดินมีโฉนด ที่ดินนี่ก็มีโฉนดว่าสิเลื่อยแล้ว เฮ็ดสิ่งปลูกสร้าง เฮ็ดเทิบ ไม่แต่ดึงเขาเดาไฟต่อไฟ นี่ครับต้นนี้ สิเอาลง อย่าเฮ็ดเทิบ คนโอบอีกหนึ่งต้น โอ้อุดมสมบูรณ์อยู่ครับป่านี่ เพราะมันเป็นเขตแดน หาเพิ่นมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนแล้วมันสิปั๊มยาก ปั๊มก่อน เพิ่นอยากเฮ็ดเรือนเฮ็ด บ้าน ปั๊มลงให้เพิ่นก่อน ในอนาคต ว่าต้นนี้ยังไงครับสองคนโอบเลยนี่ จัมโบ้เลยนี่ แดนพะลุง โอ้โห ไงคักต้นนี้สองคนโอบ ไงพิลึก ห้อยเพิ่นเจ็บไปแล้วเฮ็ด ห้อยมื้อเช้านี่ เก็บเห็ดเก็บเห็ด อีกบ่น้อเห็ดไข่นี่น้อ เห็ดไข่ใหญ่อะดงนี่ ดอกใหญ่ๆแข็งๆเขียวๆ เห็ดไข่ปลานี่ ดอกเดียวป่นอิ่ม ได้ส่ำนี้แล้วครับสวน ย่างไกลแล้ว เดี๋ยวสิไปอีกดงหนึ่ง เตรียมโตเข้าดงใหญ่เลยครับบัดนี้ ต้นแคนมีไว้สิ รอเฮ็ดโต๊ะ งามโต โอ้โห ไง ไม้ยางกับไม้แคนสูงส่ำกันครับ ความสูงความใหญ่ โดยรอบต้นไม้ใหญ่ สวนป่าเห็ด